ไปสไลเดอร์ลงมาสิ ไปทางนู้นหนุนทางเพื่อนเข้าไปหนุนลูก เขาจะลงมาชนนะ
เป็นนี่ไม่มันไม่เล่น ก็บอก
โอ้โห ผุ่นผุ่น
ไหนคุณครูสอนไงที่โรงเรียน
มาเลยครับ
เอามาพันแขนขึ้นนะลูก
มาเลย โอ้ยพี่หอม
ไปพันแขนขึ้นได้ มาพันแขนขึ้นได้ ยังมือขาที่น้ำตัว เดี๋ยวก่อนมือขา เดี๋ยวเดี๋ยวมา มาก่อนมาก่อนมาก่อน มาก่อน
อร่อย แต่เที่ยง เต๋ได้อีกแป๊บนึงนะถ้าไปอาบน้ำนะ ข้างหลัง อ๋อเดี๋ยวเราอาบตรงนี้แหละ ข้างในห้องอ่ะ
เปิดวีไม่เปิด
อืม
ห้องมันสูงเกินไป แล้วก็มันสั้น เพราะว่าสไลด์ลงมามัน พี่เอกอย่าหัวหลายลูกมันกินจะสบาย เขียวหมดเลยเนาะวันนี้ค่ะ ดูแขนดำปิปีเลย แขนดำเลย
ว่ายน้ำก่อนว่ายอย่างบัวเจ๊ไปสองกับที่มาปังว่ายน้ำข้ามฝั่ง ว้าวสุดยอดว่าไง เห็นแล้วเห็นแล้ว ลอง ลองฟรีสไตล์หน่อยไม่เอาลูกหมาตกน้ำ
เอามาหมดแล้วบอล โนเอาในรถ ให้เขาเดินไปเอาเองขี้เกียจ เยอะเหรอ เออ เดี๋ยวไปเอาก็ได้